โอ้ กินวิง
บ้านพี่ปิงก่อนแล้วกันล็อกโซ่ก่อนแล้วกัน
ปล่อยนกบิน อิสระ
เดี๋ยวให้เพื่อนชมก่อนแล้วกันล็อกโซ่ก่อน เอาพี่ไก่พี่ไก่ล็อกโซ่ก่อนพี่ไก่
พี่ไก่ล็อกโซ่ด้วยเป็นไงล่ะ
ทีละบ้านทีละบ้าน ผมรุ่นบ้านพี่นก
สวยลูก หล่อมากหล่อมากหล่อมาก
เฮ้ยเหลี่ยมนกเป็นไง
โลครับปล่อย
ถ่ายคลิปได้
โอ้
เลย
ลมแรง ลมแรง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยี่ย เยี่ยเยี่ยที่เดิมเลยขึ้นอยู่ รอรอที่เดิม
งานเนี่ย
ที่เดิมที่เดิม
งานเนี่ยพี่ชายต้องรับผิดชอบ
มาแล้วมาแล้วซ้ายมา ซ้ายมา ซ้ายมา ขวาขวาหัวสิงทางขึ้น รับเลย รับเลย มาอยู่มาอยู่ เห็นไหมทุกบ้านชมนกเรา
สวยสวยโอ้ โอ้
ชั่วโมงลงมือจะโหนะจะไม่โห
<laughs> ไม่ยอมลง
นี่นะรอบนี้นะ นี่
มาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้
รอจะได้เดี๋ยว อ้าวรอบ้านเฮียกิ๊กก่อน
เก่งอ่ะ โอ้เลย ลงพ่อแล้ว โชว์อยู่โชว์อยู่โชว์อยู่
ชูมือเลยชู
มาลูก
ชูมือก่อนชูมือก่อนชูมือก่อนชูมือไว้ชูมือไว้
เห็นแล้วเขาเขารู้แล้ว
มาคอยเดี๋ยวเล่า
เขารู้แล้ว
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
เขารู้แล้ว มาแล้วโอ้ตีโค้ง โอ้ยสวยโอ้ย จะลงคานจะลงคานเอง โอ้เก่งอ่ะ ถ่ายไปดิ
ได้คลิปกันทุกบ้าน
มาไปยืนข้างข้างน้อง
ไม่เอานะบอกว่ามาบินไม่มีคลิปไม่เอานะ
ยังลูกเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหยังโห
ไปแล้วโอ้ ทะลุหมอกเลย ทะลุหมอก โอ้เวลาไปฝูงไปสูงเห็นปะ พอเวลาไปฝูงไปไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยไกลขนาดนั้น
เอ้ย มาลูก เข้าฝูงไงมันเข้าเมฆไง มาเร็ว
สูงมากเลยอ่ะ
มาเร็วลูก มาเร็ว มาเร็ว ไปสูงอะ มาลูก โหทะลุทะลุหมอกมาดู ทะลุหมอกมาเลยอ่ะเมื่อกี้เดียว เก่งอ่ะเก่งทุกตัวเลย
เขารู้ได้ไงบ้านไหนบ้านไหน
โคตรเก่ง
ทำไม
มาลูก เอามาแล้ว
ทำไมจำได้อะ
เออมาอื้อเลย
ทำไมจำได้งง
เก่ง
จำหน้าผมเลยหน้าผมหล่อหน้าผมหล่อ
จำหน้าใช่ไหม
<laughs> มาลูก มาเร็ว
เงยหน้าขี้ใส่หน้าแปะ มันแล้วเขาไปหาเจ้าของเขาถูกด้วยนะ
ขาดขาดใครเบ้า
น้องน้องไปนู่นแล้ว
ขาดใครไหม ขาดใคร
นี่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  นี่
ขาดใครขาดใคร
นี่ไงเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
โอ้ยโทษทีขอโทษนะ
เก่งเก่ง
ขอโทษนะไม่งอนนะเห็นไหม
ครบปะครบแล้ว เก่ง
ก็ลืมมองมันเนาะ ถ่ายได้ไปหมดเลยตอนที่เหิน
สุดเลย
ชาร์จกลับวันนี้เนี่ยนี่จะไหวไหม
ไม่ไป ลมแรง เก่งอ่ะจับมาได้นะ เราแม่งใจหายแวบใจหายแวบ มาละ เอาเกาะต้นไม้
เก่ง
โอ้ยลม ลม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  เก่งอ่ะแข็งแรงด้วยนะเนี่ยแข็งแรงมากโอ้ยแข็งแรง ลมไปโอเค